มักเที่ยวสระบุรีค่ะ
ถ้าสมมติว่า
แดดแรงมาก
มันแตกก็ต้องเปลี่ยน
ที่แรกที่เรามาคือคาเฟ่นะคะ เช้ามาต้องแวะคาเฟ่ก่อน นี่ชื่อคาเฟ่ว่าชื่อฟลอรัลหอ เป็นคาเฟ่ของบ้านๆสไตล์แต่งแบบอังกฤษน่ารักมาก เดี๋ยวลองเข้าไปดูค่ะ เป็นจุดสั่งอาหารนะคะ ซึ่งเราได้ทำการสั่งไปแล้ว น่ารัก จริง เป็นร้านที่น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่อันนี้ เดี๋ยวไปลองดูจุดถ่ายรูปด้วย สวยมาก นี่นะคะก็คือวิวรอบๆบ้าน สวยมาก มีจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นมามุมแรกก็มีเลย มุมโต๊ะอาหารตรงนั้นก็จริง มุมสะพานลอยตรงนี้ค่ะ เป็นจุดแบบ ถ้าห้อยขาจะน่ารักมากๆสวยมาก เดี๋ยวจะแปะรูปอินเสิร์ตให้นะคะว่าไปถ่ายรูปยังไงบ้าง นี่ก็มีจุดที่นั่ง ค่อนข้างสวยแล้วก็ดีงามมาก เหมาะแก่การปั่น เป็นคาเฟ่ที่คุ้มค่าที่มา มันน่ารักมากๆไก่ล้านตัวค่ะ
ไม่ได้พาลูกๆไปครับ เพราะว่ามันเสียงดังขี้เกียจพาไปเมื่อวาน พาแม่ไปทานข้าว
ห้อยขา แต่ว่าตอนนี้แดดย้อนนะคะ เดี๋ยว ไป
รามอินทราฝั่งตรงข้าม
แปะรูปให้นะคะ ว่ามุมไหนสวยบ้าง
เคยไป
ก็จะมี นี่ค่ะ มีจุดที่เที่ยวอีกเนาะ อันนี้ก็ขึ้นไปถ่ายได้ อันนี้ดูเหมือนเป็นบ้านคน ที่ชอบมาก มุมนี้ก็สวยน่ารัก นี่ไปยืนตรงสะพานตรงนี้นะคะ ว้าวภาพสวยมาก นี่ อันนี้ข้างในนะคะ น่ารัก น่ารักมากค่ะ ตรงนี้จุดถ่ายรูปเช็คอินได้เลยนะ อยู่ข้างในบ้านหรือหลังบ้านก็ได้ มุมถ่ายรูปนี้สวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ ได้ดีหนึ่งจุด ว้าว ข้างในมีบ้านอีกเพิ่งเห็นโห เป็นคาเฟ่ที่แบบ เฮ้ยเช็คอินอย่างเดียวจบ คือ จริงๆ ถ้าแบบเป็นคนไม่ค่อยชอบมาคาเฟ่เยอะขนาดนั้นอะจริงๆ มาแค่ที่นี้ที่เดียว แล้วแบบเปลี่ยนชุดสักสองชุดก็คือเช็คอินครบแล้วนะคะ มันแบบ ใหญ่กว้างมาก ดีมากๆค่ะ เหมาะมากกับการเช็คอินแบบที่เดียวจบ สวยมากอันนู้นน่าจะเป็นโซนในส่วน บ้านพักเนาะที่พัก แต่โดยรวมคือสวยมาก เข้ามาได้สวยอุ๊ย น่ารัก นี่ถ่ายหน้าประตูบ้าน แต่มันแดดแรงมาก โอเคค่ะ เดี๋ยว ไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะไปมาให้ดูนะคะ เช็คอินกับประตูบ้าน บรรยากาศสวยมากค่ะ วันนี้นะคะก็มา ATV ที่ ATV มวกเหล็กค่ะ มี รถให้เลือกหลายคัน แล้วก็จะมีหลายรูทด้วยค่ะ เขาก็จะมีหมวกมาให้ มีพี่ๆคอยนำทางดูนะคะ อยากจะแปะรูปแล้วกันเพราะว่าคงไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ไป ATV นะคะ นี่ ซึ่งรูทก็จะเข้าไปในป่า เข้าไปวนเข้าไป ด้านในลึกๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะ แล้วที่นี่เหมือนถ้าเกิด ATV เขาจะมีแถมในส่วนของธนูด้วย อันนี้มวกเหล็กนะคะ ATV เขามีแถมตัวนี้ด้วย ก็คือยิงธนู จะยิงตรงนี้จะเข้าไหมนะ แล้วก็ค่อยไปนะ นับไปที่เป้า
นี่
เลยตัวเล็ก ป้อนเลยค่ะ
เดเด อยู่ไหนอะยาย เดเดมา
หมดแล้ว
อ่ะให้น้องสีน้ำตาล อุ๊ยขอโทษค่ะ อ่ะตอนนี้สีน้ำตาล น้องคนนี้ไม่ได้กินเลย
เต็มหน้าเลย
ถ่ายรูปให้หน่อยรูปหนึ่ง